วันนี้เราได้แต่งงานกันมันไม่มีอะไรที่แบบสายเกินไป มันก็ตามสิ่งที่เราเจอตามโชคชะตาของชีวิต อยากเป็นคนดีขึ้นสำหรับยู แล้วก็อยากให้เราเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไป
อยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้า อยากแบบให้เขาซบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นก็อยากถ่ายรูปให้วุ้นอะไรเงี้ยอยากทำให้มันทุกวัน แล้วก็จะสัญญาว่าจะทำมันทุกวัน
เนี่ยเขิน
วุ้นเขาดูแลทุกอย่างแหละดูแลจิตใจด้วย
ดูแลจิตใจสำคัญสุด <laughs> ไม่มันจริงอะเวลาคนเราแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือภายนอกเราก็ดูแลตัวเองกันได้อะเนอะแต่ว่าเวลาที่เราแบบเจอเรื่องทุกข์ข้างนอก หรือว่าเจอเรื่องอะไรที่มันเครียด พอกลับบ้านมาพอเจอหน้าคนของเราอะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออนี่คือบ้านที่อบอุ่นของเรา นี่คือคนที่จะแบบเยียวยาจิตใจเราเวลาที่เราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็หายมันไม่ต้องใช้อะไรที่แบบโอ้โหแบบเงินทองหรือว่าสิ่งของอะไรมากมายเลยแค่แบบ การอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขารู้จักเราดี แล้วก็รู้ว่าเราแบบต้องการอะไรก็พอแล้ว
ตั้งแต่วันแรกเขาก็จะเป็นอย่างนี้ยแหละ คือไม่ไม่มีวันเปลี่ยนเลยสม่ำเสมอมาก ในการแบบดูแล
เป็นยังไงหรอ
เขาเขา <laughs> เอาใจใส่แล้วกันนะบางทีก็รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยชินกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราตลอดว่าเออไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลามาเจอแบบพี่ๆเพรสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่าโอเคไหมพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลตลอด
วุ้นอยากให้คนที่อยู่กับวุ้นมันเหมือนกับมีมีความสุขอะเหมือนแบบอยู่ด้วยแล้ว ถ้าเกิดเขาแบบหน้าไม่โอเคไม่ยิ้มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงเป็นห่วงอยากดูแลอะคือแบบอยากดูแลคนนี้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งสำคัญที่สุดในการแบบเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันอะมันก็คืออยู่เคียงข้างกันแล้วก็ support กันทุกเรื่อง อย่างความสุขของเขาเขาอยากไปไหนเขาอยากทำอะไร เราก็จะสนับสนุนให้เขาแบบมีความสุข แล้วก็ถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่แบบมันทำให้เหมือนกับ เหนื่อยในชีวิตหรืออ่อนแอหรือว่าเรื่องเครียดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นส่วนที่แบบ support เติมเต็มให้เขากลับมามีพลังงานอีกครั้งก็คือสัญญาว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดแล้วก็คือห้าปีเป็นยังไงที่ยูบอกเหมือนเดิมก็คือ <laughs> ก็ยังจะเหมือนเดิมจะไม่ไม่เปลี่ยนไปไม่แบบคืออยากอยากเป็นคนดีขึ้นสำหรับยูแล้วก็อยากให้เราเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไปเพราะว่า มันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับ ความรู้สึกของเราสองคนแล้ว
จริงๆแบบความสุขอย่างที่วุ้นเนี่ยเคยพูดเอาไว้คือความสุขมันมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากอะคืออย่างความสุขของวุ้นเนี่ยก็คือว่าการมีคนแบบดูแลกันและกันตั้งแต่เช้าจนจนเย็นใช่ไหมที่เคยพูดเอาไว้ว่าอยากเป็นอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากแบบให้เขาซบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นก็อยากถ่ายรูปให้วุ้นอะไรเงี้ยก็ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอยากอยากทำให้มันทุกวันแล้วก็จะสัญญาว่าจะทำมันทุกวันกับวุ้น
ค่ะ วุ้น ไม่สัญญานะว่าวุ้นจะทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วุ้นก็จะพยายามเพื่อแบบเพื่อครอบครัวอะไรวุ้นรู้สึกว่านิกเขาอยากมีวุ้นก็จะทำให้นิกมีความสุขในเรื่องนี้แต่ว่าอย่าคาดหวังเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าสุขภาพเราหรือว่าอายุเรามันก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยแต่นิกเขาก็ให้กำลังใจเราตลอดว่าเออคือมันไม่ได้เป็นหลักนะสำหรับการแต่งงานเราไม่ได้แบบเอ้ยเราแต่งงานเพื่อมีลูกหรือว่าเพื่ออะไรแต่ว่าอยากแต่งงานเพื่ออยู่กับเราแต่ถ้าเกิดมีก็คือถือว่ามาเติมเต็มครอบครัวเฉยๆอะ
ผมผมคิดว่าวุ้นน่าเป็นแม่ที่ดี ก็เลยคิดว่าแบบถ้าสร้างครอบครัวกับเขาเนี่ยมันก็น่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เขาน่าเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆก็เลยอยากอยากมีครอบครัวกับเขาถ้าได้นะ
หนึ่ง
<laughs>
แล้ว
โอเคโอเค
เท่าที่คุยกันก็ก็บอกว่าคนเดียวก็น่าจะไหวสำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเราวันนี้เราได้แต่งงานกันมันไม่มีอะไรที่แบบสายเกินไปก็คืออยากให้กำลังใจทุกคนแหละว่าทุกคนอ่ะมีคนของตัวเองอยู่แล้วมีคนที่รออยู่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องไปกำหนดมันไม่ต้องไปเครียดกับมันมากว่าต้องเจอในอายุเท่านี้แล้วฉันจะแบบมีลูกเท่านี้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องไป plan เลยแบบรูปแบบของชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่โลกเราอ่ะมันสามารถดีไซน์ด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะว่ามันมันก็ตามสิ่งที่เราเจอตาม โชคชะตาของชีวิตที่มันต้องเจอเพราะฉะนั้นอ่ะเอาตรงตอนเด็กๆไม่ได้คาดหวังว่าฉันต้องแต่งงานตอนอายุเท่านี้ <laughs> ซึ่งมันมันมันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแบบวุ้นเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันว่า ไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเจอแบบความรักที่ดีเหมือนที่วุ้นเจอนี่ นะจ๊ะ
<laughs> เฮ้ย
อย่านะ <laughs>
<laughs>